เบิ่งยายศิริพรเลิกงานมาเก็บผักกระถินพี่น้องตาสะออนบ่ <laughs> ปวดโพกำลังกินดีๆแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมาเด้อมาเด้อเก็บผักจ้ะปวดโพปวดโพปวดโพสะออนบ่จ้ะสวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ะเบิ่งยายศิริพรเลิกงานมาเราอยากกินผักกระถินพี่น้องมาเก็บผักกระถินอ่อนกันจ้ะ <laughs> สะออนเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะเบิ่งดูพอพี่น้องเอ้ยกำลังกินแซ่บๆละจ้ะเบิ่งล่ะหยาบยางอยู่พี่น้องโพดโพบ่สะออนบ่จ้ะตำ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 มาเก็บพี่น้องจ้ะเก็บกำลังพอกินดีๆเลย <laughs> กำลังพอตรงดีๆเลยพวกเนี้ยบ่มีคนมาเก็บพี่น้องคนไทยเขาก็ต่างคนต่างมีต้น เขาบ่มาเก็บ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังกินดีๆเลย สุดยอดเลยจ้ะโอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บผักกระถินริมรั้วในฝรั่งเศสกันจ้ะโอ้กำลังงามๆพี่น้องเลย <laughs> โอ้ผู้ใดบ่ชอบก็แล้วแต่เด้อยายศิริพรชอบเด้อจ้ะเด้อมามาช่วยเก็บค่ะเก็บผักกระถินริมรั้วในฝรั่งเศสพี่น้องหลายคัก <laughs> สนุกกิน <laughs> คิดมาคนละหนึ่งเมนูนะพี่น้องเด้อกำลังพอแซ่บๆเลยเนี่ยกำลังอ้อๆเลยจ้ะหลายคักมึงทางนี้พี่น้องมึงทางนี้มึงทางนี้เนี่ยโอ้คนไทยเขาบ่มาเก็บพี่น้องจ้ะเขาปลูกกันทุกบ้านเลยนะคะมึงเนาะหยาบยางอยู่โอ้กำลังพอดีๆแหละพี่น้องเลิกงานมาแล้วเป็นได้บ่เนี่ยมื้ออื่นลูกสิมาหาแต่เสียดายบ่มีบักกอตำพี่น้องจ้ะกินได้บักบักกอตำนี่แซ่บเป็นอย่างได้เนาะยังก็แซ่บว่าแต่คนชอบพี่น้องจ้ะลูกค่ะงามๆเลยจ้ะล่ะโอ้มีคนอิจฉายายศิริพรบ่เนาะป่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ยงามๆเลยจ้ะมาเด้อพี่น้องเขาบีบแต่ใส่กะยาความชอบบีบเพชรหยังอืมกินไม่เป็นฝรั่งกินไม่เป็นพี่น้อง <laughs> หวานกล่อมข่อยผู้เดียว <laughs> อิ้วสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเก็บผักกระถินริมรั้วจ้านี่แหละความชอบของใครของมันเลิกงานมาแล้วก็หาเก็บผักกินพี่น้องของฟรีอยากได้ก็หาเก็บเองนะคะบ่มีขายขายก็แพงพี่น้องจ้าผักกระถินริมรั้วนี่แพงเด้อค่ะเด้ออืมแพงค่ะอืมเนี่ยเบิ่งดูพี่น้องตำๆได้จ้ะคุณน่ะเอาไปล้างน้ำเอาเนาะจ้ะเนาะล้างน้ำส้มสายชูเอาจ้ะเบิ่งเบิ่งมุมนี้พี่น้อง <laughs> ดูละเอ้ยงามค่ะกำลังกำลังดีๆนะพี่น้องจ้ะกำลังแซ่บๆเลยทั้งน่ะกำลังแซ่บๆเลยจากน้อยก็สิกระเทินก็สิแก่นี่กำลังพอดีๆจ้ะมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อใครอยากก็ก็มาเก็บเอาจ้าอย่าปากแห้งเขาสิเขาสิด่าขอ <laughs> เขาตัดทิ้งเด้อพี่น้องเขากินบ่เป็นดอกมันยิ่งกว่าหลายคักละต้นใหญ่มันพี่น้องว่ะดกหยับยางอยู่ว่ะดูแมนเบิดเด้น่ะพี่น้องจ้ะข้างในแมนเบิดน่ะมันกำลังเป็นดอกจ้ะหลายคักผลพี่น้องดึงออกมาจ้ะ อืมเบิ่งทางนี้พี่น้องนั่งเก็บเอาจ้ะ <laughs> นั่งเก็บเอาพี่น้อง อืมเอาของชอบเอาไปล้างน้ำส้มสายชูเอาด้วยจ้ะเนาะ อืมหมาเหี่ยวใส่เป็นวิตามินพร้อม <laughs> ยี่ได้นั่งเก็บเอาพี่น้อง <laughs> ปวดโผ <laughs> เอาพี่น้องคือเก็บเดี๋ยวเก็บได้แล้วสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดฮอดบ้านแล้วเด้อโอเคเก็บก่อนจ้ะมาถึงบ้านแล้วพี่น้องมึงดูป่ะ <laughs> ได้ถาดหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้าได้หอดยอดมาน้ำ <laughs> ได้ยอดน้ำมาน้ำพี่น้องจ้าเก็บยอดมาน้ำมึงดูโอ้กินจนไส้เขียวเลยจ้ะพี่น้องจ้าได้ยอดมาน้ำหน่อยหนึ่ง <laughs> อู้ผดโป๊พี่น้องเอาขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อสุดยอดบ่จ้ามีใครอยากกินยกมือขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อิจฉาข่อยบ่ได้กินผักกระถินสดๆในฝรั่งเศสเลยจ้ะไปพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อไปแล้วแซ่บๆจ้าไปขอบคุณทุกการติดตามรับชมจากพี่น้องไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าฝากช่องน้อยๆยายศิริพรฝรั่งเศสด้วยนะคะไปหาข้าวกินพี่น้องสองทุ่มแล้วหันละครั้งดังแล้วเงินไหลไปบ๊ายบายค่ะ